กองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์เป็นมาตรการทางการเงินที่จัดตั้งขึ้นในกรมทรัพยากรธรณี เพื่อเป็นทุนสำหรับใช้จ่ายในการสนับสนุน และส่งเสริมการศึกษาวิจัย การอนุรักษ์ การพัฒนา การบริหารจัดการแหล่งซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์ การรวบรวม และการจัดเก็บหลักฐานทางธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยา และการเก็บรักษาซากดึกดำบรรพ์ โดยแหล่งที่มาของเงินกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์เริ่มมาจากการรับโอนเงินนอกงบประมาณจากรัฐบาลในงบรายจ่ายอื่นจำนวน 30 ล้านบาท เป็นทุนประเดิม นอกจากเงินที่รัฐบาลจัดสรรให้แล้ว ยังมีเงินค่าตอบแทนและค่าธรรมเนียมอื่นที่ได้รับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ พ.ศ. 2551 เงินค่าเข้าชม ค่าบริการอื่น หรือผลประโยชน์ใดๆ อันเกิดจากแหล่งซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์ และพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในความครอบครองของกรมทรัพยากรธรณี เงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้อุทิศให้ และดอกผลหรือผลประโยชน์ หรือรายได้อื่นใดที่เกิดจากกองทุน การให้เงินสนับสนุนจากกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์ต้องอยู่ในกรอบที่กำหนดไว้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 40 วงเล็บ 3 และ 40 วงเล็บ 4 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ พ.ศ. 2551 ดังนี้ มาตรา 40 วงเล็บ 2 ค่าซ่อมแซมหรือปรับปรุงแหล่งซากดึกดำบรรพ์หรือซากดึกดำบรรพ์ มาตรา 40 วงเล็บ 3 เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนกิจการใดๆ ที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับแหล่งซากดึกดำบรรพ์หรือซากดึกดำบรรพ์ และมาตรา 40 วงเล็บ 4 เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนการดำเนินการใดๆ เพื่อการอนุรักษ์ การเก็บรักษา การพัฒนา และการบริหารจัดการแหล่งซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์ หรือพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ ธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยา การรวบรวมหลักฐานทางธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยา ขั้นตอนการขอรับทุนสนับสนุนจากกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์ 1. ยื่นข้อเสนอโครงการ โดยทางกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์จะเปิดให้ยื่นข้อเสนอโครงการในวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคมของทุกปี และมีช่องทางการส่งเอกสาร 2 ช่องทาง คือ ส่งด้วยตนเอง หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ 2. การตรวจสอบข้อเสนอโครงการ ในกรณีที่เอกสารไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วน ให้ผู้ยื่นข้อเสนอโครงการ ทบทวนและจัดส่งเอกสารเพิ่มเติม ภายใน 12 วันทำการ นับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งผลการพิจารณาจากกองทุน และในกรณีที่เอกสารครบถ้วนและถูกต้อง ให้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไป 3. การพิจารณาโครงการ โดยมีคณะอนุกรรมการกลั่นกรองข้อเสนอโครงการ ขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนกิจการใดๆ จากกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์ดำเนินการพิจารณาให้ความเห็นประกอบการอนุมัติ ภายใน 60 วันทำการ นับตั้งแต่วันที่เปิดรับข้อเสนอโครงการ และได้รับการพิจารณาอนุมัติโครงการ โดยคณะกรรมการบริหารกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์ 4. หนังสือแจ้งผลการพิจารณา ในกรณีที่ผ่านการอนุมัติ กองทุนจะแจ้งผลการพิจารณาแก่เจ้าของโครงการ โดยที่เจ้าของโครงการจะต้องติดต่อขอเบิกจ่ายเงินกับกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์ภายใน 12 วันทำการ นับตั้งแต่ที่ได้รับหนังสือแจ้งมติอนุมัติเงินจากกองทุน และในกรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติ ทางกองทุนจะแจ้งหนังสือมติผลการพิจารณาภายใน 12 วันทำการ การยื่นข้อเสนอโครงการผ่านเว็บไซต์กองทุน ในปีพ.ศ. 2567 ทางกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์จะเปิดให้ยื่นข้อเสนอโครงการผ่านทางเว็บไซต์ เพื่อให้ผู้ขอรับเงินสนับสนุนสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และครบถ้วน โดยเว็บไซต์ของกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์จะมีการรายงานเป็นขั้นตอนต่างๆ ของการยื่นข้อเสนอโครงการดังนี้ ยื่นข้อเสนอโครงการ ตรวจสอบโครงการ แจ้งผลการอนุมัติโครงการ และติดตามผลการดำเนินงานของโครงการ